ซ้าย เดิมถูกเรียกว่าวัดเจ้าชาย ภายหลังถูกเรียกว่า วัดกระซ้าย และค่อยๆเปลี่ยนมาเป็น วัดกระซ้ายในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น เนื่องจากวัดนี้มีสมบัติเก่าแก่ และของมีค่าตั้งแต่ยุคโบราณมากมาย จึงเป็นที่หมายตาของเหล่าโจรขโมย ทว่าผู้ใดที่กล้าเข้ามาลักขโมย หรือลองดี ก็มีอันต้องเป็นไปเกือบทุกราย ทำให้วัดกระซ้าย ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนสุดๆ จนเป็นที่กล่าวขานของทั้งสำหรับชาวไทยและต่างชาติ มีเรื่องเล่าว่า มีขโมยกลุ่มหนึ่ง ลักลอบเข้ามาขุดในกลุ่ เพื่อหาสมบัติในยามกลางคืน ทว่าระหว่างการขุดมีน้ำไหลทะลักเข้าท่วมกรุ ทำให้พวกขโมยต้องรีบว่ายน้ำหนีตาย ทว่าเมื่อชาวบ้านมาพบเข้า ก็ได้เห็นว่าโจรขโมยกลุ่มนั้นทำท่าแหวกว่ายน้ำเอาเป็นเอาตายอยู่บนพื้นดิน ราวกับเห็นภาพหลอน เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและโคลน จริงๆแล้วตอนนั้นไม่มีน้ำไหลหรือน้ำท่วมเลย มีบางรายที่ลักลอบเข้ามาขโมยของไปได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นก็จะเสียสติหรือเป็นบ้า พูดจาไม่รู้เรื่อง จนต้องนำของมาคืน หรือบวชเป็นพระเพื่อขอขมา ผู้มีจิตคิดร้าย หรือพวกชอบความท้าทาย กล่าววาจาดูถูก มักจะลงเอยด้วยการเสียชีวิตใต้ต้นไม้ในวัดเสมอ ชาวบ้านบอกว่า มีคนเสียชีวิตใต้ต้นไม้กว่าสิบรายแล้ว พวกเขาเชื่อกันว่า สาเหตุมาจากการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด แต่บางคนก็เชื่อว่าสิ่งลี้ลับหรือวิญญาณร้ายในวัด ต้องการตัวตายตัวแทน พวกมันจะได้ไปเกิดใหม่ได้ แม้กระทั่งพระในวัด หรือชาวบ้านเองก็เจอกับความเฮี้ยนได้เช่นกัน ว่ากันว่า พระที่มาปักกลดอยู่ภายในวัดแห่งนี้ ส่วนใหญ่ไม่มีใครสามารถปฏิบัติธรรม หรืออยู่จนถึงตอนเช้า มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระที่ปฏิบัติธรรมตอนกลางคืน พบเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้ามาหา ก็ต้องรีบหนีทันที เชื่อว่านั่นคืองูเจ้าที่ ชาวบ้านรายหนึ่ง เห็นคนแก่สวมชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ด้วยสีหน้าไม่พอใจ บางคนก็เห็นนางรำ ผีพระ หรือคนที่เคยอยู่ในวัด ซึ่งเสียชีวิตแล้ว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้เป็นประจำ แต่สำหรับผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวสิ่งลี้ลับเหล่านี้ เพราะในวัดกระซ้ายยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองวัดมาช้านาน เช่น ผีปู่ย่า ผีคนเผากรุ ต้นตะเคียนที่เชื่อว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ และต้นขามที่มีนางสบายทองคอยปกปักรักษา